ครับสวัสดีครับพี่แจงครับ
ค่ะ
นี้ชมภาพยนตร์เสร็จแล้วเนาะกับ30ปีมหัศจรรย์แห่งรักครับพี่รู้สึกยังไงบ้างได้ชมกับแฟนๆกับ พี่น้องสื่อ
จริง ๆ ก็ลืม ๆ ไปบ้างแล้วเนาะ พอมาดูก็ เอ๊ย รื้อฟื้นความทรงจำดีค่ะ แล้วก็สนุกดีอะ สนุก
ครับพี่ พี่เป็นคนเดียวเลยไหมครับหรือว่าเป็นคนรางคนแรกที่ได้รางวัลจากเรื่องนี้ด้วย
อ๋อ รางวัลนี้ถ้าเป็นนักแสดงเนี่ย พี่นกสินจัยได้นำหญิง
และนำหญิง
แล้วก็พี่ได้สมทบหญิงยอด
เป็นรางวัลทางภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่
เป็นภาพยนตร์เรื่อง เป็นเรื่องที่ 2 เรื่องแรกเนี่ยเล่นเป็นรับเชิญนิดหน่อย แต่เรื่องนี้ได้บทที่ค่อนข้างเยอะหน่อย
อ๋อ พี่เรื่องแรกเรื่องอะไรครับพี่เรื่อง
เรื่องแรกเรื่องฝากใจไว้ จริง ๆ หนังของหม่อมน้อยเหมือนกันค่ะ แต่เป็นรับเชิญนิดเดียว
อ๋อ
ก็รู้จักหม่อมน้อยจากละครเวที
เผื่อใจไว้เปล่าครับ
เออ เผื่อใจไว้
จะไว้ให้กันสักหน่อยที่
ใช่ๆใช่ๆ
พี่กบทรงสิทธิ์เป็นพระเอก
ๆ ๆเรื่องนั้นค่ะ
ครับ อ๋อแต่เรื่องนี้คือเป็นเรื่องแรกที่พี่ได้รางวัลทางภาพยนตร์
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งแบบว่าได้ตุ๊กตาทองด้วย
อันนี้เป็นตุ๊กตาทองสมทบหญิงยอดเยี่ยมก็สนุก
สุดซึ่งสุดยอดมากในสมัยนั้น แต่
ๆ ค่ะ <chuckles>
ครับซึ่งก็เรียกว่าบทเป็นบทที่ตอนนั้นพี่ยังไม่ค่อยรับบทแบบนี้เท่าไรเนาะ <chuckles>
ไม่หรอกเด็ก ๆ เป็นเรื่องที่ 2 เองที่ได้เล่นแล้ว
ครับผม
แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่มีบทที่แบบมีน้ำหนัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นนาทีที่เราได้ตุ๊กตาทองรู้สึกไงพี่แบบมันยิ่งใหญ่นะ
มันยิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เราก็เพิ่งจบใหม่ ๆ เนาะ แล้วก็เล่น แล้วก็หม่อมน้อยให้โอกาสค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า
ครับผม
โอ้โฮ มันสุดยอด
ครับผมแต่นอกจากนี้พี่เคยได้รางวัลทางการแสดงจากอะไรอื่นๆไหมครับเรื่อง
ก็มีเข้าชิง แล้วก็จริง ๆ รางวัลแรกที่ได้เป็นรางวัลหน้ากากทองคำจาก ละครเวทีที่โรงแรมมณเฑียรทองเธียเตอร์ค่ะ
อ๋อครับจริงๆพี่มาสายละครเวที
มาสายละครเวทีค่ะ
อ๋ออย่างงี้เวลาตอนที่แบบมาเล่นหนังกับหม่อมน้อยถ้ายกเว้นพี่นกซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิอยู่แล้ว
ค่ะ
ตัวพี่นี่พี่ค่อนข้างแบบ เหมือนเราสื่อสารกับพี่น้อยหรือครูน้อยได้มากกว่าคนอื่นไหมหรือเราจะ
คือจริงจริง
get แกไหม
จริง ๆ หม่อมน้อยเป็นคนที่ เห็นภาพชัดเจน แล้วก็รับฟังนะ เพราะว่าหลัง
อือฮึ
ๆ มาเนี่ยพี่สังเกตได้ คือตอนแรกสมัยที่เล่นกับท่านก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก ก็รู้สึกว่าเราเป็นคนแบบเป็นเด็กใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วท่านให้โอกาส แต่ตอนหลังเนี่ยพอเริ่มมีหนังเรื่องอื่น ๆ มา พอเราโตแล้วเนี่ย หม่อมน้อยก็จะ เวลามีหนังที่เป็นแบบให้ดูก่อน อย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็จะเชิญเราไปดู แล้วก็ถามเลยว่าเรา
อืม
ให้เราคอมเมนต์น่ะ แล้วก็รับฟังอะ ซึ่งแบบ เออ มันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่อะให้เปิดโอกาสให้เด็กได้พูด อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกแบบประทับใจมากค่ะ
ได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน ครับแล้วตอนนี้จะได้พบพี่แจงในผลงานแสดงเรื่องอะไรบ้างในปีนี้
ก็เดี๋ยวจะมีหนัง เดี๋ยวรอดู
มีหนังที่บอกเนาะ
แต่ยังบอก ชื่อไม่ได้
ซึ่งนานๆพี่จะได้เล่นหนังจะเล่นภาพยนตร์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับผม30ปีแล้วนี้ให้ พี่ช่วยฝากนิดหนึ่งกับแฟนๆทั้งเด็กที่เกิดไม่ทันหรือคนที่ร่วมรุ่นมาเผื่อจะได้ไปดูอีกรอบครับ
<chuckles> ค่ะ สำหรับมหัศจรรย์แห่งรักนะคะ ซึ่งภาพเป็นแบบ เรียกว่า Remaster 4K เนี่ย ภาพก็จะชัดเจนสวยงามมากขึ้นนะคะยังไงก็ถ้าเป็นแฟนเก่าเนาะ
ครับผม
แฟนละครก็มาดู มา รื้อฟื้นความทรงจำ แต่ถ้าเป็นเด็ก ๆ ที่ไม่เคยดูอะ ขอให้มาดูสักครั้งนะคะ โอกาสนี้หายากค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่แจงครับ
ขอบคุณค่ะ